ดีครับเพื่อนๆครับ
มองกล้อง
วันนี้พามาดูน้องต่ายของผมนะครับ สัตว์เลี้ยงน่ารักประจำบ้านครอบครัววังคำแฟมิลี่ของเรานะครับ ชื่อไทยอรไทยนะครับ ชื่อญี่ปุ่นโมจินะครับ ชื่อเล่นต่ายนะครับ ต่ายอรไทยของเรา นะครับ นะครับ ความน่ารักของเขาครับ เนี่ย จากตัวเล็กๆนะครับ ซื้อมาที่งานกาชาดนะครับ ตอนนี้ โตเต็มวัยแล้ว เป็นตัวเมียนะครับ เป็นตัวเมีย ตอนนั้นซื้อมาคู่หนึ่ง ตัวผู้ทานอาหารสู้ไม่ได้ ก็ตัวเย่ไปนะครับผม น้องต่าย มาดูน้องต่ายครับ น้องต่ายที่บ้านผมนะครับ นี่อาหารของอาหารเม็ดแล้วก็หญ้าธรรมชาติให้กิน
เร่งเครื่อง
เออเนี่ยเขามีอันนั้นด้วยเขามีเคราแล้วเขาโตเป็นหนุ่มแล้วครับผม
ตัวเมียไม่ใช่เหรอ
จากที่ซื้อมาตัวเล็กๆ ฮะ
สรุปตัวเมียหรือตัวผู้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวเมียเนาะ เป็นสาวแล้วมั้ง ต้องพาไปผสมพันธุ์ออกลูกแล้ว อืม ตัวเมีย ตัวเมีย ตัวผู้ ตัวผู้นั้นตัวเล็กซื้อมาคู่กันนะครับ ตัวผู้ทานอาหารไม่เก่งเท่าตัวเมียเลยตัวเย่
อืม
ไป โอ้
นี่กินน้ำโจ
น่ารักครับ เนี่ยโชว์การกินน้ำด้วย กระต่ายนี่ขาดน้ำไม่ได้นะครับ เทคนิคการเลี้ยงกระต่าย ถ้าน้ำขาดนี่มีโอกาสตุยเย่สูง
โอกาส
อืม อืม
ตัวนี้มันไม่ค่อยกินน้ำป่ะ
นี่ครับ
สังเกตแหละ
ไอเนี้ยหมามันถึงได้นี่ อ่า
ทำนี่ป่ะ
เดี๋ยวต้องทำกรงเหล็กให้เขา ซื้อตะข่ายมาได้ แล้วก็พ่นสีเอา
เหมือนที่เราทำตะแกรงห้องครัว
อืม ใช่
แต่หมาอาจจะเดินผ่านตรงนี้ก็ได้ป่ะ
อืม
มาดึงผ่านมันก็โง่ตรงโต๊ะเลย
แม้นมันขวัดแค่นั้นก็ล่มแล้ว นี่ครับ น้องกำลังทานน้ำอยู่ น้องทานน้ำเยอะครับ เมื่อก่อนเราซื้ออันเล็ก เพราะเขาตัวเล็กตอนนี้เราใช้อันใหญ่แล้ว ถ้าไม่ได้กินน้ำนี่น้องจะตุยเย่นะครับ ระวังน้องตุยเย่นะครับผม อ่า น่ารัก เดี๋ยวคงต้องซื้อมาเพิ่มแล้วล่ะ นี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่โอเค ขี้ก็ไม่เหม็นนะครับ ไม่เหมือนเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไร โอ้ แมวมันชอบข่วนรถ ผมไม่ชอบเลี้ยง
นี่เศษขี้หรือเศษอะไรนะ
อ่า ขี้มันก็เป็นปุ๋ยได้ น้องตายแล้ว
นี่ กินอีกแล้ว
กินอร่อยเลยกินหญ้านี่ครับเนี่ย
กินเก่งนะ
หญ้า หญ้าเนี่ยที่เราปลูกไว้นะครับ น้องเขากินได้ทั้งวัน กินเลยครับกินแล้วเขากินน้ำอิ่มก็เอาใหม่
เดี๋ยวอิ่มก็เอาใหม่มันบอก
หญ้าเรามีเยอะ
เด็ด
มีหลายต้นไปเด็ดมาอีกลูก อ่า วันนี้ให้ดูน่ารัก ความน่ารักของน้องต่ายครับ
สาธิตวิธีการให้อาหาร
ครับน้องต่ายอรไทย
ตั้งชื่อ ตัวนี้มีชื่อเลยนะ
นี่ชื่อแล้วอรไทย
โมจิไม่ใช่ ตั้งอ่ะ
ชื่อชื่อญี่ปุ่นโมจินะครับชื่อไทยคืออรไทยนะครับ
ใช่ เดี๋ยวให้เขา
น้องต่ายอรไทย นี่ครับ
ยัดเข้าไป
อายาให้พี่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 เป็นคนเลี้ยงนะครับ
ไม่รู้มันจะกิน
ไงลูกเออโหพี่ก็มาดูนะเขาก็ให้อาหารทุกวันนี่พี่ เป็นการเสริมสร้างสร้างเสริมเด็กให้เป็นคนจิตอาสาเป็นคนใจรักสัตว์นะครับ
กิน
อ่าเขาดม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 ก่อนกินได้ไหมกินได้ไหม
ดมก่อนดมก่อน นี่
อ่ากูจะ
มันยังกินยอดนี้เลยเนี่ย
เออถ้ากูกินแล้วกูจะตุยเย่ไหมมันก็เลยดมดูก่อน
ยอดยอดนี้ก็ต่ายกินได้ไหมเนี่ยวะ
ดอกแครไม่รู้สิ
เดี๋ยวมันยังมีอยู่
มันก็น่าจะกินได้ย่าจอบเอาให้เมื่อเช้า
อยู่นะ
อ่ะ น่าจะอิ่มแล้ว
มันกินนะ อ้วนฟูมัน
น่ารักอ้วนฟูนะเราดูแลดีครับ น้องต่ายของเราเวลาเราไปไหนมาไหนเราก็จะเติมน้ำไว้แล้วเอาหญ้าไว้ให้นะครับ เขาก็จะอยู่ของเขาได้สบาย
ร้อนก็อยู่ในน้ำมัน
อืมไม่จำเป็นต้องอาบน้ำเหมือนหมานะครับ
อาบก็ได้ไม่อาบก็ได้
น้องต่ายเนี่ยอาบก็ได้ไม่อาบก็ได้นะครับ
ว่ายน้ำก็เก่งนะกระต่ายนะพ่อ
อืม
ลองเอามันไปแช่น้ำเลย
อันนี้ต่ำไปเราต้องเอาไว้สูงสูง
อันนี้เหมือนมันไม่เหมือนมันใช้กายไม่ได้แล้วเนี่ย เนี่ยมันเหมือนมันไม่ดีนะ
อ่า
เยอะกินละ
ต่ำมันต่ำเลยเขาก้มไม่ถึง เดี๋ยวเขาตุยเย่
ไม่ได้กินละ บอกขอสำรวจอีกรอบนึงอ่ะ
อือฮึ นี่ครับ บางครั้งเขาก็กินอาหารสำเร็จรูปอาหารเม็ด ที่เราซื้อนี่ครับ
เนี่ยกินแล้วเนี่ย
บางครั้งเขาก็กินหญ้าสด ผสมกันไป
มันต้องให้
พอแล้วลูกพอแล้วยังเต็มอยู่เลย
เพิ่งให้ไปเมื่อกี้
นี่ให้ไปเมื่อกี้เดี๋ยวเขาก็ไปกินหญ้ามั่งกินอะไรบ้างผสมกันไป
ว่าทำไมมันชอบนั่งแล้วขด
แต่ที่สำคัญน้ำนะครับอย่าขาดนะครับเหมือนคนเลย
ไม่งั้นมันจะตาย
ขาดน้ำแล้วตุยเย่เลยนะครับผม
ใครที่มีกระต่ายก็ บอกวิธีเลี้ยงอีกรอบหนึ่งไม่รู้จักวิธีเลี้ยงใช่ไหมวะ
ใช่ครับอย่างง่ายๆ
ซื้อมาเลี้ยงไง
ตั้งแต่กรงมันเล็กๆนะครับเพราะมันตัวเล็ก ตอนนี้มันตัวใหญ่แล้วแต่ผมต้องทำกรงให้ใหม่นะครับ
มันเกือบออกไม่ได้แล้วกรงนั้นมันออกไม่ได้แล้ว
เออใช่
เต็มกรงเลย
ครับ แต่ตัวเต็มวัยเขาก็ประมาณนี้แหละโอ้มีหนวดมีเคราด้วยเท่มากเลย ตอนเล็กยังไม่มีนะครับ ก็นานๆไม่ค่อยได้มาถ่ายให้ดู นี่มาถ่ายให้ดูครับ น้องต่ายอรไทย หรือน้องโมจิของเราเอง
ดูที่ขาบอ่า
มีสีหูเป็นสีน้ำตาล
ได้ครับต้องเปิด
จ้ะ ต่ายอรไทยของเราเดี๋ยวเรามาทานน้ำ
นี่
ใหม่ละทานน้ำอ่า
นี่ นี่ว่ะ
ฮะเล่นได้เลย นี่ครับเขาสนิทกันแล้วครับคู่นี้เขาเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็ก ดูน้องต่ายทานน้ำดีกว่า
เขาตอกเก่งในตัวเล็กเลย
อืมนี่ครับเวลาเขาทานเขาจะประมาณนี้
ลูก หัวก็ลูบได้แต่ว่าเดี๋ยวโดนมันกัด
อืม นี่ครับวิธีการกินน้ำ ขาดไม่ได้นะ
ได้ด้วย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวังคำแฟมิลี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับพามาชมน้องต่ายสัตว์เลี้ยงแสนรู้น่ารักของเรานะครับผม สัตว์เลี้ยงของลูกๆครอบครัววังคำแฟมิลี่นะครับน้องต่ายอรไทย